มาแล้วการมาแลงวด้วยได้นกตัวนึงเลยได้เต็มนึงเลยนีน่ใครสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ทุกท่านและก็สวัสดีเอฟซีทางฟังไทยเด้อว,ว่าตอนนี้คอยกับมารัดเสาแต่เสอเอา,ท,าทุกคนเออถือว่าเมื่อคืนนี้ เหตุการณ์ม่อคืนในกำมานอยู่ด้วยทุกคนเลยดูนกเขาตัวหนึ่งตอนนี้ก็ให้มาลัดเสาได้ย,ยินเสียงกระห้องทุกคนเลยก็เสืหาล่อเิร์กระหองหาล่อเหยน,นกเลยแตบซมเป็นไงทุกคนเนี่ยมาแล้วการมาแรงเลยได้นกตัวหนึ่งเลยได้เต็มหนึงน่งแล้แนนนวนี่แหกหมานแหกหมานส้ำแรงบรรยากาศในยามเช้าอยู่ดองอยู่ป่าเสียงนกหองเชสเซลทุกคนเลย ถอว่าก็เจอบไปมีท่านมันซ้ำไปก่อนถือว่าลอรัดเซ้ากันพบก็ห่อต่เดียรู้กันะนี่ยิ่งถือไม่ได้ไม่ได้ยิ่งมันซ้ำถือว่าเสียงนกเราจะเซลแต่ไปเห็นมันยู่สูงถ้าไปก็จะได้ยังล่อมันบอลมดถือว่าบีมานมีมารนะมานี่เช้ามันมีมารไม่ได้เพอ ขอให้ยนี่ยอยฝึกไปเรื่อยๆนะบางทีมันหมานกับมันพบมันเห็นนะเสียงนกหอเสียวโอ้กลุ่มไม้ลำในสูงนะทุกคนระวังทางยางกลับได้ยินเสียงไก่ขันทุกคนนะเสียงเข้าไปต่อไกล่ล้ต่อไกล้ลงไปมันสิเข้าหรือบอทุกคน ยังต่อใกล้จนมื้อเลยทุกคนนียบุกเข้ามีแต่หันตอบแต่สิหันตอบแล้วก็ยามีเข้ามาเลยเดี๋ยววันนี้กันออแล้วมันทุกคนเลยอ้ออแล้วก็ย่างมาบ่อนหมดแล้ววันนี้แล้วนกมันก็เล่นบนลำธารวันนี้นะตอนนี้คอยปวันรัตสาวก็มาฮอดบ่อนแล้วทุกคน,เ,นลกเ,าาเลยมาทีมงานเข้ากำลังนึ่งเข้าอยูอ่เนาะกำลังซุกอยู่ เดี๋ยวนอนอยู่ปลายดงนอนรับนอนโม้นเนาะตื่นสายได้หน่อยนึงฮ่าฮ่าฮ่าบอนพักเสาร์ครับอันนี้บอนบอสอนกับพลัญญาบอนหนาะในสั้นคอยกับบอหอยส่วนสะแปงกับสะพอนมันนอนอยู่รถไถมั้งนนนะสองคนที่ว่านอนอยู่รถไถมาเนี่ยค่ยกับย้างบนทางกัน ก็เล่นน้อยแต่วนึงทุกคนเลยมีเห็นเพื่อเห็นก็นเล่นเลยก็เลยยิ่งเอาสิเล่นน้อยแต่วนึง่งโมมานบันไดมันนี่นะฝันดีเราจะแป้งขึ้นนี่นะมนไม่ได้ฝันเมืมมเอ,มอ,มอเลยนอนหลับห <laughs> มูเมื่อเลยหมูจะได้นอนมันหลับก่อนละก <laughs> ็นนอนก่อนหมูขึ้นน,ะนี่นะตอนนี้สแปง สะพอนก็มาเดือดรกคนนกเขาคนนึงนกเขาที่ทีมงานเข้าไปการเมื่อคืนนี่แหละเดี๋ยวไปนัดเช้าเมื่อเช้านี่ก็ได้กระเล่นน้อยตัวนึงเดี๋ยวยังท่าทีมงานกับปรสอนเพิ่นยังนั่มฟานเนาะพิ่นยิ่งฟานว่ะยังทันได้มาสะพอนก็แเป้แล้วพี่โยกแวเล่นสะพอนมีจ๊กกะเป้แจ๊กเก็เอาบังไปโชไปโชฟาดว้า

เสารแปง้งมาเฮ็ดเพื่อเสารแป้ง,งนี่นะไงตามประเทศเซอโคนะเออตามระเทศเซอโคนกบ่โคก้อนจังแกงหม้อเนี่น,ะอองงนั่นหมอเออโอ้สูตรนี่ถือว่าสูตรมาตรฐานแล้วนี่เนาะโอ้ผู้สาวิเฮ็กกนนะะดกินมือนี่ยเปต่แซ่บขนาดเท่าเนเอ้ยสีมือเสารแป้งทีมงานเลาก็นมาครบยังบ่ครบเนาะยังบ่หอยเดี๋ยวบ่หอยถ้าได้มาบ่หอยบะหอยไปรัดเสาจากต้นซีด้สีมันใช่ไหมเนาะ ถือว่าทีมงานเราเฮ็ดกินแล้วกัสิได้บางทีอสิได้กินข้าวก้อนนะข้าวก้อนมะหอยนะบา้าระหอยไทยเยอะมากนะได้แล้วบะบงหลังจากที่สะพอน,อนเพิ่นเฮ็ดโคล้างละเอียดแล้วก็ฟักเป็นต้อนเป็นต้อนแล้วกัน S <S ปุุงเนาะปรุงใส่เกลือแป้งโนปุุงเครื่องใส่เติมเกลือป้งโน,โนเรียบร้อยแล้ก็มาโคทุกคนนะหลังจากโคสุกสำลึงสำเลอรแล้วก็สีได้เท่าน้ำโลกมาซื้อหมดเลยนะเท่าน้ำเชื่อเห็ดน้ำสีไลลายังน้อยพอาเดี๋ยวจำกินนะว่าของกินถ้ามันมีลายไปเลยจุดไม่ไมไมไมเลยเออโซนบ่าหอยกับไปรัดเสาก็ยังไม่ท่านเห็นมาจากได้หมานสำเร็จโคแล้วเสียด,ดอกจะโกโง่หนำเลยเดย์ <S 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 นอรทุกคนหลังจากที่โคสุกแล้วก็สราง เอาสะแป้งสะพอ้อดมันก็ได้เท่าน้ำเส้อเนาะเท่าน้ำเส้นสละก็เอาผักสมติวใสน่นน้ำมีทุกคนนะผักสมติวได้ดอกจะโกบหนามนี่นะถือว่าลมมิดนะเออผักสมติวใส่ให้มันสีส้มๆจังหน่อยนะส้มโนโน่ล่ละดอกจะโกบสีขมๆหน่อยนึงถือว่าลมมิดเลยแกงเฮาเมื่อกี้นี่นะฟดเลยโอ้ฟอดเลยเป็นแซ่บแล้วนะวันนี้เลยมันมาอ่านได้แรงอยกกากกินนะมันซั่วได้แรงเนื้อ พ่อเจ้ากับเจ้าลายใช่ไหมมีล้อมั้ยน้องดอกตะโกกอันนี้ทาเดี๋ยวปั้นแล้วอยู่กินมากเอตากระตายตอนอันนี้ปั้นมีชื่อตอนนี้ก็แกงนกฮกระซุกเป็นที่เรียมหอยแล้วทุกคนเลยเทวาเสะพอนคนได้ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียมหอยแล้วก็แบ่งให้แบ่งไปเฮ่อเบาหอยเลยนะเบาหอยท่านี้มาเบาหอยไปรัดเสาท่านมาย่อท่านมาแล่นมาเลยเนาะ เราลุ้นอยู่ทุกคนเอ้แต่ว่าซึมก้อยก็จะกินข้าวละสิได้กินก่อนนะมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวสารเด้อเด้มาซานฮะจำ่าทชีเจ้าฐานทุกคนเอ้จะทิ้งเจ้าฐานอยู่กินมันมาเออไม่พอให้มันดิม่แห้งปลอดไทยดิ่แห้งล้มเลยอยู่ทะอิ่มละเป็นหมาจริงนะอยากเยอะ

เ้าล่นนงยิ่เงหนุ่มวกจ้ามูนังนี่ะมูนังยังแม่งมี่งมนี่ยื้บอกน้ำมยันัยื้อมีหนงหแปลงมาบ่เลยเยวเดียวบ่เยดียวดียวน้ำไปหาไปบึงถืเนะฮาวมำไีไนั่งนั่นนิโกมาจูดโทยเลยหอโกรงดันตัวโกก็จะเอ่ยไม่โขไม่ไ่้โกบ นายนึ่งกุ n ออนไลน์วันงี้นอนนับวันคืนหายนล่นหรมันจะหายันทแม่เลนนี้นับวันคืนนี่แหละมมีจก้านแล้วปูเยอะแยะยิ่เป็นหาโอกาวเอาอยิ่ไปเอระบายยาวานก็ดเมันเป็นหาโอกาสะ

เนี้ยก็ยางบอลินนั่นทีมงานครับบ่เพ็ดบ่วาดพุ่นดายหมานมั่วๆบ่โอเล่นได้โอ้โหเล่นใหญ่บ่เล่นใหญ่บ่เล่นคเแปกเเออเล่นคนะเคยเห็นแล้วบ่เบิ่งโจังว่าเลยเบิ่งเล่นคึ โอ้คืนนี้เขาเห้เงินหลายเล่นี่เล่นครับมาอยู่โกนแน่เออมืดโอ้โตมาเลยเนาะเอวัตรไปแค่ได้มาว่าอวัตบอกในนกหลายบ้านอยู่บ้านมาร์เลยว่าถ่ายจอโอ้เห็นเล่นคืึนึงอยู่โกนไหเออมันอยู่โกนอยู่โกนล้อโกนเห็นตะโหมันมันมืดมืดเห็ดรถเห็ดรถตกลงมาคืึนึงพอเล่นเสร็จเปลี่ยนอันนี้มาก็เล่นคืึนึงเห็สามนึงแล้วนนนนกเนาะ โนมานนะของเพดเลยเอามานจะขึ้นนี่ตัวเดียวน,นี่ก็เท่าโต๊ะหรับเพลย์ได้มาแล้วเดี๋ยะที<อ>่ว่าตอนนี้กับทีมงานนะารับก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วทุกคนเลยถือว่าอาหารไม่ได้ดีนะอาหารเสพมาเนี้นะอาหารกแกงนกใส่กระเล่นแล้วก็ใส่นน้ำลายๆน,นะพักติว ครบสุดนะลมมิดเลยวันนี้นะถือว่าทีมงานเทาก็บห้าคนเนาะกินข้าวกินน้ำ้วก็ถือว่าบ้าห้อยพวกนี้ยังเป็นธรมาอยู่จะพ้นได้เล่นหลายวันได้เนาะถือว่าทีมงานเทาจนนวดนึงกับกินข้าวกินน้ำอิ่มไก็สิได้ไปหาเลาะต่อนะคอยกรบปรศรนี่กะฉะนั้นกะคลิปนี้ก็พอไว้สำนีฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและขอบใจผู้ติดตามรับชมทุกทุกคนเด้อ